Good morning everyone นะครับ สวัสดีนะครับ เด็กๆทุกคนเลยนะ <coughs> หลังจากที่ครูก็ได้ ให้หนูทำไปฝึกหัดเรื่องอนุกรมตัวเลขไปแล้วนะครับ อนุกรมตัวเลขก็หลายคนก็ทำได้ค่อนข้างคล่องแล้ว นะ <coughs> คราวนี้ วันนี้เราก็จะเปลี่ยนเรื่องบ้างนะครับ เพราะว่า ในข้อสอบ TGAT สอง เนี่ย มันมีการวัดความถนัดอยู่หลายเรื่องนะครับ มันไม่ใช่วัดแค่เรื่องอนุกรมตัวเลขอย่างเดียว หลายเรื่องใน TGAT สอง เนี่ยคะแนนรวมกันจะเป็น หนึ่งร้อย นะ ซึ่งเด็กบางคนยังมีความงงนิดนึงนะครับ เอออ่ะงั้นก่อนที่ครูจะไป <coughs> เรื่องต่อไปของ TGAT สอง เนี่ยนะครูจะ บอกอย่างนี้ให้หนูรู้นะครับว่าวิชา TGAT เนี่ยนะครับ มันมีคะแนนเนี่ยอยู่ สามร้อย คะแนน คะแนนเต็มของมันคือ สามร้อย คะแนนนะครับ จะถูกแยกออกเป็น สาม ส่วน นะครับ อันแรกเรียกว่า TGAT หนึ่ง นะครับ อันต่อมาเรียกว่า TGAT สอง นะครับ และอันต่อมาจะเรียกว่า TGAT สาม มันจะมีทั้งหมดเนี่ยสามเรื่องนะครับ เออ ก็แน่นอนมันเต็ม สามร้อย ใช่ไหม เพื่อไม่ให้มีใครน้อยใจนะฮะ ทุกเรื่องก็จะ คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย นะ ทุกเรื่องเนี่ยก็จะคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิด หนู ชอบอังกฤษ นะ หนูก็มาทำ TGAT หนึ่ง ครับ เพราะ TGAT หนึ่ง จะเป็นวิชาอังกฤษเลย เป็น Eng Com นะครับ อ๋อ แปลว่าอะไรครับครูคอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่นะครับ Eng Communication นะครับ Eng Commu นะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารน่ะ เน้น conversation เน้นเรื่อง reading พวกนี้นะ อ่านให้เร็วนะ หาคำศัพท์มาไว้ในตัวเองเยอะๆนะครับ ในทุกวันนี้นะ เวลาหนูมองไปมองมาในโลกในชีวิตเนี่ยนะครับ พยายามคิดซิว่าไอ้คำนี้ถ้าเกิดภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าอะไร อาบน้ำ เอ่อ เรียกว่าอะไร กินข้าวเรียกว่าอะไร เล่นเกมเรียกว่าอะไร เอ่อ เล่นกีฬาเรียกว่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีคำพวกคำขยายที่เราจะต้อง พยายามคิดไว้ทุกวันน่ะนะ คืองี้ลูก ทั้งวัน วันทั้งวันเนี่ยนะครับ ถ้าหนูอยากเก่งภาษาอังกฤษนะครับ หนูต้องใช้ภาษาอังกฤษ นะ ถ้าเกิดวันทั้งวัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หนูใช้แต่ภาษาไทย หนูคิดเป็นภาษาไทย หนูมองอะไรเป็นภาษาไทยหมด แล้วไอ้เซลล์สมองภาษาอังกฤษหนูมันจะพัฒนาได้ไหมล่ะลูก เออ มันก็ถูกภาษาไทยกดทับไว้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นหนูอาจจะต้อง ใช้เวลากับภาษาอังกฤษนะในแต่ละวันให้เพิ่มขึ้นนะครับ เช่น อาจจะคิดอะไรเป็นภาษาอังกฤษ มึงคิดถูกคิดผิดไม่สำคัญนะครับ สำคัญตรงว่ามึงได้คิดหรือยัง นะ เขียนอะไรเป็นภาษาอังกฤษบ้าง ประโยคง่ายๆภาษาไทยเนี่ย เช่น วันนี้ร้อนชิบหายเลยเงี้ย เออเงี้ยนะ ถ้าเกิดเขียนภาษาอังกฤษเลยเขียนว่าอะไร Today is very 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 hot อะไรเงี้ยนะครับ เขียนไปเลยนะ วันนี้หิวข้าวจังเลย เออ to be hungry อะไรเงี้ยนะเขียนเขียนขึ้นไปนะ จะถูกหรือผิดก็เขียนเขียนไป มันยังได้ฝึกได้ได้ใช้นะครับ เหมือนกับ หนูรู้จักต้นตำลึงไหม ต้นตำลึงอะนะฮะ ตำลึงที่มันอยู่ตามรั้วตามผนังอะไรนะ ต้นตำลึงเนี่ย มันงอกยาวขึ้นทุกวันเลยเนาะ แต่มันไม่รู้เลยนะว่าทิศทางของแดดอยู่ตรงไหน ฉะนั้นมันไง มันจะต้องเอาไอ้ตีนมันอะเอาไอ้ที่มันเอาไว้เกาะน่ะส่ายไปส่ายมาเพื่อหาแสง เพราะเพราะมันจะต้องวนตัวเองเนี่ยเข้าไปหาแสงให้ได้นะครับ เหมือนกัน มันก็สุ่ม แล้วสุดท้ายมันก็รู้ทิศทางเหมือนกัน ถ้าเกิดหนูจะเก่งภาษาอังกฤษหนูไม่ใช้ ไม่มีทางได้นะครับ ฉะนั้นใช้ไปเลย ใช้ถูกใช้ผิดไม่เป็นไรนะ ใครคิดว่า เออหนูไม่รู้จะใช้กับใครเลยค่ะครู เออแล้วมึงมึงแชทภาษาอังกฤษกับครูมานะ มึงแชทมาได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับ ฉะนั้น English Com นะหนึ่งร้อยแต้ม ต่อมาก็เป็นส่วนของ TGAT สอง นะครับ TGAT สอง เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย แต้มเหมือนกันนะ TGAT สอง เนี่ยความจริงเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า reasonable นะครับ reasonable ก็คือการให้เหตุผล ซึ่งการให้เหตุผลเนี่ยมันอาจจะเป็นการให้เหตุผลในเรื่องของตัวเลข การให้เหตุผลในเชิงของรูปภาพ การให้เหตุผลในเชิงของข้อมูลนะ ก็โจทย์จะมาหลายแบบนะครับ ฉะนั้นการให้เหตุผลในเชิงของตัวเลขเราจบไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มนะที่หนูเห็นเนี่ยนะฮะ เราจะมาเริ่มเรื่องใหม่แล้ว เป็นเรื่องการให้เหตุผลในเชิงของข้อมูลนะครับ <coughs> เอ้ยไม่ใช่ ในเชิงของรูปภาพนะครับโทษ อันสุดท้ายเรียกว่า TGAT สาม เนาะ เรียกว่า Teamwork นะครับ เออ นะ แต่ข้อสอบชุดนี้นะครับ ครูจะบอกเด็กๆ เออ นะ ว่าเย็นครูก็คุยกับน้องไปคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องการแอปใสนะ คือแอปใสไว้ก่อน เออ พยายามแบบ เออ ชีวิตจริงนางมาร เออ ชีวิตนี้นางเอก อะไรเงี้ยนะ เออ ชีวิตจริงนางมาร ชีวิตในข้อสอบเป็นนางเอกนะ พยายามมองโลกในแง่ดีนะฮะ ข้อสอบทีมเวิร์กเนี่ยมันจะเป็นข้อสอบที่มีคะแนนทุก มีทุกข้อเนี่ยคะแนนในแต่ละ choice จะไม่เท่ากันนะครับ choice ที่ถูกต้องที่สุดก็จะได้หนึ่งแต้มไปเลยนะ choice ที่ถูกรองลงมาก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้า อะไรเงี้ย คือทุกข้อมีแต้มนะ หนูจะมั่วยังไงหนูก็มีแต้มนะครับ แต่ว่าแต้มหนูจะน้อยลดหลั่นกันลงมาเนาะ ถ้าเกิดหนูมั่วถูกหนูก็ได้เต็มหนึ่ง ถ้าเกิดหนูมั่วผิดแบบรุนแรงมากหนูก็ได้ ศูนย์จุดสองห้า อย่างเงี้ยนะครับ ข้อสอบมันก็จะเป็นสถานการณ์แล้วก็ให้เราเลือกว่าถ้าเกิดเป็นคุณคุณจะเลือกว่าอย่างไรทำไงลูก ถ้าเราแอปใสมองโลกในแง่ดีคิดบวก เออ อย่างเงี้ยมันก็ได้เต็มนะครับ อาจารย์แล้วความจริง TGAT สาม ถามว่ายากไหม <coughs> ถ้าเกิดหนูเป็นคนดีนะ ยากตรงนี้แหละครูนะฮะ ยากตรงไหนคะ หนูไม่ได้เป็นคนดี <laughs> เออนะ ถ้าเกิดหนูเป็นคนดีแอปใส่ได้กัน เออ ถ้าเกิดหนูหัดแอปใส่เป็นนะฮะ ไม่ยากหรอก นะ มันยากตรงไหนรู้ไหมลูก โจทย์มาครึ่งหน้าแล้วค่ะ กว่าจะอ่านโจทย์เสร็จ โอ้ โทษ กว่าจะอ่านโจทย์เสร็จเป็นไงลูก หมดเวลา นะ เพราะว่าข้อสอบพวกนี้หนูต้องใช้ความเร็วนะ บอกเลยว่า TGAT เนี่ยเราเรียก เราเรียกว่าข้อสอบในกลุ่มของ Speed Test คือช้าไม่ได้ ช้าตาย นะ ฉะนั้น ถ้าเกิดหนูไปอ่านโจทย์จนครบเนี่ย โหย ไม่ทันนะ ก็คือหนูจะทันในข้อนั้นนะฮะ แต่ข้อหลังๆหนูจะต้องเดา ดังนั้นมันจะมีเทคนิคเนาะ เออ มันจะมีเทคนิคนะ เช่น อ่าน choice ก่อน แอปใส่ยัง choice เลยนะ กูไม่รู้หรอกสถานการณ์เป็นไง แต่ฉันเป็นคนดีอะ สถานการณ์แกเป็นไงฉันก็ไม่รู้ แต่ว่าฉันเป็นคนดี ฉันต้องเลือกทางที่ดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ฉะนั้น สาม หมวดนี้รวมกันเป็นวิชา TGAT เนาะ ถ้าเกิดใครใช้วิชา TGAT นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย มหาวิทยาลัยก็ ก็จะกำหนดว่าใช้ทั้ง สาม ส่วน แต่บางมหาลัยในบางคณะนะ ใช้แค่ สอง ส่วน เออ ใช้แค่ สอง ส่วนก็มีนะครับ TGAT สาม บางทีถูกตัดทิ้งไปนะ ส่งไปเป็นงานแบบไม่ต้องทำเป็นทีมไง ไม่ คือไม่ต้องการคนแอปใส อาจจะเป็นงานที่แบบว่าต้องเคี่ยวอ่ะ ต้องแบบโหดร้ายอะไรเงี้ยนะฮะ เออ ไม่ต้องแอปใส เออ อยากจะรู้ตัวตนจริงๆของแกอะไรเงี้ยนะ ฉะนั้น ฉะนั้นเขารู้ไงว่าเด็กมาแอปใสกันหมดเงี้ยนะ TGAT สาม เนี่ยก็เลยตัดทิ้งนะครับ อ่ะ คราวนี้กลับมาวันนี้เราอยู่ในส่วนของ TGAT สอง นะครับ ย้ำนะ TGAT สอง ที่มีหลายๆแบบนะ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องอะไรลูก ขึ้นเรื่องเขาเรียกว่า <coughs> การ อ่า เมื่อกี้เขียนไว้ด้วยนี่หว่า เขียนไว้ตรงไหนวะ โทษนะคะ เอ้ การคลี่กล่องนะ การคลี่หรือการพับกล่องนะครับ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่าอะไร เออ เมื่อกี้ครูบอกว่าเราต้องเน้นภาษาอังกฤษใช่ไหมนะฮะ เอ่อ ภาษาอังกฤษเรื่องการคลี่กล่องเนี่ยนะฮะ เราจะ box ไง ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นถ้าเกิด Google นะ หนูไป search คำว่า box นะ คำว่า dice นะฮะ dice dice แปลว่าลูกเต๋าอ่ะ นะฮะ หรือคำว่า cube cubic อ่ะ เคยได้ยินไหม เออ เดือนนี้ใช้น้ำไม่กี่คิวอ่ะเธอ เออ ไอคิวที่เขาพูดเลยนะ เออ กี่คิว เออ รถ รถหกล้อเนี่ยบรรทุกทรายได้กี่คิว เคยได้ยินไหมนะ คิวคือมาจากคำว่า cubic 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 อ่า ก็คือลูกบาศก์นะครับ เออ ฉะนั้นเราลองไป search ดูนะ box reasonable dice reasonable อ่า cube cubic reasonable เนี่ยนะฮะ เออ พวกเนี้ยก็จะเจอแบบทดสอบอารมณ์ประมาณนี้แหละนะ อันนี้ครูก็เอามาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ เพราะว่า บอกเลยถ้าเกิดเป็นเรื่องรูปภาพเนี่ยครูไม่มีทักษะไม่มีทักษะเลยนะครับ ถ้าให้กูวาดเองนี่ไม่ไม่ไม่ได้แน่นอน <laughs> นะอ่าอ่ะโจทย์จะมาประมาณนี้นะครับ นี่โจทย์เหรอคะเออใช่ค่ะนี่คือโจทย์นะคะอ่าตั้งหลักให้ดีนะนี่คือโจทย์แหละนะทำไงเขาบอกอย่างนี้นะเขาจะให้ภาพภาพอ่ะโทษนะทำไมเขียนไม่ได้อุ้ยแย่แล้วทำไมเขียนไม่ได้ล่ะมันไม่เป็นรูปเหรอเดี๋ยวนะคะขอลองอีกทีเออได้นี่หว่านะอ๋อมันเกินเหรออันนี้อ่ะเขาจะให้เป็นรูปมาอย่างนี้นะคะเนี่ยที่ครูพยายามวงเนี่ยนะคะเขาจะให้เป็นรูปมาแล้วเขาจะถามว่าเฮ้ยไอเนี่ยถ้าเกิด <coughs> เราพับให้มันเป็นกล่องนะฮะถ้าเราพับให้มันเป็นกล่องเนี่ยมันจะได้เป็นกล่องไหนระหว่างกล่องหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่นะฮะถ้าเราพับกระดาษที่เขาคลี่มาไว้เนี่ยนะฮะให้มันกลายเป็นกล่องเนี่ยมันจะได้เป็นกล่องรูปไหนนะฮะซึ่งแน่นอนอ่ะถ้าเกิดเขาให้กระดาษแบบหกด้านหน้าตาเหมือนกันคือสะอาดเหมือนกันหมดไม่มีตำหนิเลยเนี่ยนะฮะมันก็ต้องเป็นกล่องแบบเหมือนบอกเบอร์สามมาถูกไหมเออนะมันก็จะต้องเป็นกล่องคือถ้าเกิดกระดาษมันสะอาดเลยนะคือไม่มีรอยแรงเงาไม่มีตำหนิจุดอักษรอะไรเลยให้เราแบบเป็นที่สังเกตน่ะพับยังไงมันก็ต้องได้เบอร์สามนะฮะเออแต่ถ้าเกิดหนูเด็กหนูเด็กๆคิดอย่างนี้นะฮะหนูยังแอปใสไม่พอนะ <laughs> เออนี่อ่ะไม่ใช่โทษหนูกำลังแอปใสอยู่นะฮะหนูยังหนูยังแบบเผชิญหน้ากับโลกเลวร้ายไม่พอเพราะอะไรลูกอีกล่องเบอร์สามเนี่ยนะฮะโดยข้อเท็จจริงและความจริงเนี่ยมันอาจจะเกิดจากอะไรลูกมันอาจจะเกิดจากกระดาษที่เป็นไงที่สะอาดแค่สามด้านถูกไหมกระดาษด้านที่เปื้อนอ่ะด้านที่มีรอยดำหรือด้านที่เป็นตำหนิด้านที่เป็นแรงเงาเนี่ยมันอาจจะซ่อนอยู่ด้านตรงข้ามที่เรามองไม่เห็นนึกออกปะถ้าเกิดหนูเอาไอ้ไอ้กล่องสามเนี่ยนะเออถ้าหนูเอากล่องสามมาเนี่ยนะมาคลี่ออกนะฮะสมมติครูคลี่ง่ายๆนะฮะถ้าเราเอากล่องสามมาคลี่ออกนะฮะเออคลี่โง่ๆเลยนะฮะเออนี่นะฮะเดี๋ยวถามก่อนนะฮะบางคนยังงง กล่องเนี่ยมันมีกล่องนะ กล่องที่เป็นลูกเต๋าเนี่ย ลูกเต๋าแล้วกัน เออ นะ ลูกเต๋ามีกี่ด้าน นะ เรียงความจะเป็นอะไรไม่รู้นะ ลูกเต๋าต้องมีหกด้านนะฮะ ฉะนั้นลูกเต๋าหกด้านเนี่ย ถ้าเกิดเราคลี่ออกมาให้มันเป็นรูปแบนๆน่ะ รูปกะ รูปแผ่นน่ะ นะ มันก็ต้องได้เป็นอะไร เป็นกระดาษหกแผ่นไหม เออ แล้วครบไหมคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ ไม่ครบนะฮะ ต้องหกแผ่น เออ ต้องหกแผ่น อ่า นะฮะ ต้องเป็นหกแผ่นแบบนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้องเป็นหกแผ่นเนาะ เดี๋ยวถึงจะเป็นรูปคลี่ของลูกบาศก์ได้นะ อ่ะ คราวนี้หนูดูนะคะ ไอ้กล่องเมื่อกี้ เออ เดี๋ยวครูวาดก็ได้ อ่ะ ครูจะไป เอ๊ะ มัน มันจะมีให้ เอ๊ะ ไม่มีให้นะฮะ ไม่เป็นไร ไอ้กล่องเมื่อกี้นะฮะ ถามว่ากล่องเนี่ย เราเห็นด้าน ด้านที่เราเห็นเนี่ย มากที่สุด มันจะมีกี่ด้าน มากที่สุดที่เราจะมองเห็นได้เนาะ เออ นะ มันจะมีทั้งหมดสามด้านนะฮะ ใช่ไหม ก็คือด้านบนนะฮะ ด้านหน้านะฮะ แล้วก็อะไรลูก ด้านข้างนะฮะ อุ้ย โทษ ด้านข้างนะฮะ นะ ยังไงเราก็เห็นได้แค่สามด้านนะฮะ ฉะนั้นเราจึงเรียกมันว่าอะไร ภาพสามมิติ ถูกไหม เออ นี่นะฮะ เราเรียกว่าภาพสามมิตินะ three อะไรคะ dimension นะฮะ เป็นภาพสามมิติ ฉะนั้นกล่องเนี่ย ความจริงมันมีทั้งหมดเนี่ยหกชิ้น ใช่ไหม เนี่ย เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก กล่องมันมีหกชิ้น แต่ว่าตาของมนุษย์เนี่ยนะฮะ จากการมองเนี่ย มันมองได้มากที่สุดก็คือสามด้าน หรือสามมิติ บน หน้า ข้าง นะฮะ หรือถ้ารูปมันมาแบบให้เรามองจากด้านล่าง หนูก็เห็นเป็นด้านล่าง ด้านข้าง ด้าน ด้านหน้า ด้านข้างนะ ด้านล่าง เงี้ย สามด้าน คือยังไงหนูไม่มีความสามารถที่จะมองด้านที่สี่ได้หรอก อ่า ดังนั้นไงคะ ดังนั้นถ้าเกิดโจทย์มาแบบนี้นะคะ โจทย์มาแบบว่า เฮ้ย กระดาษฉันเนี่ย แอปใสเลยนะ ไม่มีตำหนิเลยนะฮะ ไม่มีรอยเลขอะ สมมุตินะฮะ ครูบอกว่าตละกระดาษเนี่ยไม่มีรอยเลข กระดาษไม่มีรอยเลขเลยนะ เป็นกระดาษเหมือนกันทุกด้านนะฮะ แล้วเอามาพับเป็นกล่องเนี่ย มันจะได้กล่องที่หน้าตาแบบนี้ใช่ไหม หน้าตาที่แอปใสอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ หน้าตาของกล่องก็จะแอปใสอย่างนี้เลยนะคะ เออ แต่ถามว่ากล่องแอปใสใบเนี้ย มันเกิดจากกระดาษที่ขาวสะอาดเท่านั้นใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่ไหมฮะ อ่ะ หลายคนงงนะ ไม่ใช่ได้ไงคะนะ เพราะว่าเรามองเห็นมันได้แค่อะไรลูก แค่ สามด้าน เออนะ เหมือนอะไรคะ ใจคน ยาก ลึกอย่างถึง เออนะฮะ เราไม่เห็นนี่ ไอ้ด้าน ไอ้ ไอ้สามด้านที่เหลือมันคืออะไร ถูกไหมฮะ เออ นะ จากนั้นมันอาจจะเป็นกระดาษที่มีรอยเปื้อน หรือมีสี สามด้านก็ได้ แล้วก็เป็นกระดาษขาวสามด้านก็ได้นะฮะ มันก็จะสามารถให้รูปร่างที่เป็น สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ แบบนี้ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีลักษณะใสๆอย่างนี้เหมือนกันเลย นะ เออ นะฮะ เช่นสมมุติอันนี้นะฮะ ครูบอกว่าอันนี้เป็นของครูนะฮะ อ่า ครูพับนะ สมมติครูพับ ถ้าครูจะพับนะฮะ ครูให้อันนี้เป็นด้านบน นะ อันนี้เป็นด้านบนนะฮะ เออ อันนี้เป็นด้านหน้านะฮะ อันนี้เป็นด้านหน้า นะฮะ อ่า แล้วก็ <coughs> อ่า อันนี้เป็นด้านข้าง นะฮะ ใช่ไหม อ่า แล้วสมมุติด้านที่เหลือนะ ด้านที่เหลือครู ขีดแรงเงา นะ ครูขีดแรงเงา ไหม นึกออกไหม ไอ้นี่นะ ไอ้นี่ ไอ้นี่มาอยู่ตรงนี้นะคะ ไอ้นี่มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไอ้นี่มาอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าหนูพับขึ้นมาเนาะ เออ ไอ้สามด้านที่หนูมองไม่เห็นคือด้านที่ครูแรงเงาไว้ค่ะ เนี่ย ด้านสามด้านเนี้ยนะ ที่หนูมองไม่เห็นเนี่ย คือครูได้แรงเงาไว้ ฉะนั้นแปลว่าอะไรคะ ฉะนั้นแปลว่ากระดาษที่ มีตำหนิหรือมีการแรงเงาสามด้าน อ่า ก็คือกระดาษแบบนี้นะคะ แรงเงาด้านที่หนึ่งนะคะ แรงเงาด้านที่สอง แล้วก็แรงเงาด้าน ที่สาม ก็สามารถ สร้างให้เกิด ลูกบาศก์ ที่หน้าตาแอปใสแบบนี้ได้เช่นกัน เห็นไหมฮะ นึกไหมนึกออกไหมเออเพราะเรามองเห็นได้แค่สามด้านนะฮะ ดังนั้นการที่เราจะทำเรื่องนี้ได้ เออการที่เราจะทำเรื่องรูปคลี่หรือว่าคิ้ว อ่าได้เนี่ยนะฮะ เราจะต้องเข้าใจอย่างแรกเลยคืออะไรคะคือฟอร์ม ของการพับกล่องก่อน การ กล่องเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ย หกด้าน นะฮะ กล่องมันมีทั้งหมดหกด้านนะฮะ แต่จำเป็นไหมว่าหกด้านเนี่ยมันต้องเรียงเป็นกากบาทพระเยซูอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นมันจะต้องเรียงเป็นกากบาทแบบนี้ไม่จำเป็นนะคะมันสามารถเรียงได้หลายรูปแบบเออนะฮะ แต่รูปแบบหนึ่งที่มันจะเรียงไม่ได้คืออะไรคะลูกอย่างนี้ทำได้ไหม ถ้าหนูมีกระดาษเรียงกัน เนี่ยหกช่อนสองสามสี่ห้าหก หนูมีกระดาษเรียงกันหกท่อนหนูจะพับเป็นกล่องได้ไหมลูก ทำได้ไหม เออเนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อย่างนี้ไม่เป็นกล่องนะฮะเอออย่างนี้ไม่เป็นกล่องนะมันจะกลายเป็น ท่อหรือเป็นอะไรพวกเนี้ยเออเป็นรูปทรงที่ไม่มีอะไรคะ ไม่มีด้านบนกับด้านล่างอ่ะมีแต่พื้นผิวด้านข้างนึกออกไหมนะฮะคือถ้าเกิดหนูจะเป็นกล่องนะ let's say นะอย่างน้อยเนาะเออหนูจะต้องมีชะโงก มีส่วนยื่นอ่ะเออนะมึงต้องยื่นแขนออกไปนะสมมติหนูอาจจะยื่นแขนตรงนี้ก็ได้นะฮะ เออ ยื่นแขนตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าต้องยื่นแขนตรงนี้นะฮะโทษ เออต้องยื่นแขนไปนะฮะ เอออย่างเงี้ย ต้องมีอย่างเงี้ยต้องมีต้องมีหูต้องมีแขนยื่นออกไปนะฮะ ห้าหกไม่นั้นมันจะไม่มีทางที่มันจะกลายเป็นกล่องได้ เออนะ อ่ะโอเค ฉะนั้นเดี๋ยวครูจะในคลิปหน้านะฮะยังในคลิปหน้าเนี่ยก็ยังจะเป็นการสอนนะให้หนูเข้าใจฟอร์มของกล่องก่อนเออว่ากล่องนี่มันจะมีฟอร์มได้กี่รูปแบบ กันนะฮะเพื่อที่หนูจะได้เอากล่องเอาฟอร์มต่างๆเนี่ยนะฮะเอามาประกบกันให้กลายเป็นกล่อง นะเราเรียนจากพื้นฐานก่อน นะก็คือตัวฟอร์ม ก่อน เราจะทำกล่องได้เราต้องมีกระดาษเป็นแผ่นก่อนนะฮะ เรากำลังจะเรียนว่ากระดาษ ที่เป็นแผ่นเนี่ย เราสามารถสร้างรูปแบบใดบ้างเพื่อให้ได้เป็นกล่อง ถูกไหมฮะ นะ คือกล่องเนี่ย นะ <coughs> มันจะต้องมาจากกระดาษแบนๆก่อนเนาะ เออนะถ้าเกิดหนูจะสร้างกล่องสักใบอุ้ยโทษนะถ้าหนูจะสร้างกล่องสักใบเนี่ยเนาะนะ หนูจะต้องมาจากอะไรคะมาจากกระดาษแบนๆนี่กระดาษแบนๆเลย นะแต่มันมีกระดาษแบนๆหลายรูปแบบที่สามารถเออสร้างให้เกิดไอ้กล่อง แบบนี้ได้นะ เรากำลังจะไปเรียนว่าอีกระดาษแบนๆนี่มีสักกี่รูปแบบนะที่จะสร้างให้เป็นกล่องได้นะฮะ ซึ่ง บอกเลยนะฮะมันจะมีอยู่ กี่แบบอะนับนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโทษนะ หนึ่ง สอง ไปไหนละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแบบแค่นั้นเอง <laughs> แค่นั้นเองเหรอคะครูใช่แค่นั้นเองนะฮะ ไม่ยากหรอก เออนะแต่ว่าไม่ได้สอนในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวครูจะขอตัดคลิปนี้ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวครูไปสอนในคลิปหน้า นะคลิปหน้าหนูจะได้เรียนเลยว่าแปดแบบ เออแล้ววิธีการที่เราจะสามารถจับหลักได้ว่า รูปร่างที่เกิดขึ้นของกล่องเนี่ยนะตำหนิที่เขาให้มารูปแรงเงานะมันจะต้องอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนของกล่องนะกล่องมันมีแค่หกด้านนะฮะเราจะต้องสามารถรู้ให้ได้ว่าเฮ้ย อีตำหนิเนี้ยมันเคยอยู่ด้านนี้ถ้ามันมาเป็นกล่องแล้วเนี่ยมันจะต้องอยู่ชิดกับด้านไหนและอยู่ตรงอยู่ตรงข้ามกับด้านไหนนะฮะนี่คือหลักการคือต้องรู้ว่าด้านไหนมาตรงข้ามกัน แล้วด้านไหนมาอยู่ชิดกันเท่านั้นเองนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าว่ากล่องนี่มันสามารถ ประกอบและคลี่อย่างไรนะมีกี่รูปแบบอ่าสวัสดีนะคะ